สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะคำพูดอั้มหลังได้คุยหนุ่ม กรรชัยเผยความรู้สึกอั้มพัชราภาถึงประเด็นจับมือหนุ่ม กรรชัยเผยความรู้สึกอั้มพัชราภาถึงประเด็นจับมือของไฮโซโพกประธานวงและแมทภีรนีย์กับข่าวลือเลิกลาเพราะมือที่3ร้อนแรงกันตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวสำหรับวงการบันเทิงกับข่าวลือความสัมพันธ์ของอั้มพัชราภาและไฮโซโพกประธานวง ซึ่งทางไฮโซโพกก็ออกมาประกาศว่ายุติความสัมพันธ์กับสาวอั้มแล้วด้วยเหตุผลของคนสองคนยืนยันไม่ใช่เรื่องมือที่3ซึ่งล่าสุดหนุ่ม กรรชัยเผยความรู้สึกสาวอั้มถึงประเด็นจับมือ ก่อนหน้านี้เอสุภชัยผู้จัดการส่วนตัวและคนสนิทของสาวอั้มก็ได้เผยเรื่องราวการจับมือที่กำลังเป็นประเด็นร้อนระบุว่ามีการจูงมือกันไปห้องน้ำแม่ได้ยินแค่นี้แต่แม่ไม่รู้ว่าคือใครแม่ก็เลยถามการที่คนจูงมือกันไปหลายๆจุดมันไม่ได้จูงตลอดก็จริงมันจูงไปเข้าห้องน้ำจูงเข้ามาที่ร้านแม่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ผิดเพราะแม่รู้สึกว่าในตอนนั้นเขากับพี่อั้มก็เลิกกันแล้วแต่มันเร็วไปแค่3 อาทิตย์เองแค่นี้เอง ล่าสุดหนุ่ม กรรชัยก็ได้ออกมาเผยถึงความรู้สึกของทางฝั่งสาวอั้มระบุว่าคุณอั้มเองก็ยืนยันว่าไม่ได้ติดใจเรื่องที่คุณพกไปจับมือกับใครอะไรยังไงเพราะเรื่องของเขากับคุณพกผ่านมาแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ